สวัสดีครับ วันนี้ผม EDDY Movie มีหนังเกาหลีเก่าๆมาแนะนำครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังรักโรแมนติก และผมก็เคยนำมา spoil ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็โดนลบไปเมื่อปีที่แล้ว และเนื่องจากมีคนถามหาคลิปนี้อยู่บ่อยๆ ผมก็เลยตัดสินใจทำขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่ง และภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า Always หนังได้เริ่มต้นขึ้นที่ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เขาคนนี้มีชื่อว่าจางชอนมิน ทำงานเป็นเด็กรถ คอยยกน้ำดื่มส่งตามที่ต่างๆ ซึ่งค่าแรงที่ได้มันก็ไม่ได้มากมายอะไร ได้รับเป็นเพียงรายวันเท่านั้น และเย็นวันนี้มันก็กำลังจะมีอะไรบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตของชอนมินนั้นเปลี่ยนไป คุณลุงรปภที่ชอนมินรู้จักนั้น แกกำลังจะย้ายบ้าน แกจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเหมือนเดิม ก็เลยยกงานรปภให้ชอนมินทำ ในขณะที่ชอนมินทำงานอยู่ จู่ๆก็มีหญิงสาวหน้าตาน่ารักคนหนึ่งเข้ามายื่นของกินให้ และก็พูดคุยไม่หยุด เธอดูเป็นคนร่าเริงและอัธยาศัยดีมาก แต่ในขณะเดียวกัน ชอนมินก็เริ่มจับสังเกตได้ว่า ตาของเธอนั้นบอด และเมื่อพอเธอรู้ว่า คนที่เธอกำลังคุยอยู่ด้วยนี้ ไม่ใช่คุณลุงรปภที่เธอรู้จัก เธอก็เริ่มบ่นว่าไม่รู้จักและมารับของคนอื่นได้ยังไง เธอบอกกับชอนมินว่า เธอจะมานั่งดูละครกับคุณลุงที่นี่เป็นประจำหลังเลิกงาน มันก็เลยทำให้ชอนมินนั้นงงเข้าไปใหญ่ ตาก็บอด และจะดูละครได้ยังไง และเมื่อบอกความจริงกับเธอไปว่า คุณลุงได้ลาออกไปแล้ว และเขาเองก็จะมาเป็นรปภแทน มันก็เลยทำให้เธอนั้นอาย และรีบเดินออกมาจากป้อมยามทันที แต่ฝนข้างนอกนั้นมันกำลังตกอยู่ มันก็เลยทำให้ชอนมินเกิดสงสาร เดินไปตามเธอกลับมา พอเธอตั้งใจจะมาดูละคร เตรียมขนม เตรียมของกินมาเต็ม ในระหว่างที่เธอกำลังดูละคร ชอนมินก็เริ่มสงสัย เริ่มอยากรู้ว่าเธอดูยังไงของเธอกันแน่ สรุปว่าเธอแค่ฟังมัน และก็จินตนาการตาม และเมื่อดูละครเสร็จ เธอก็ขอบคุณชอนมินที่ให้เธอดูละครด้วยในวันนี้ และก็ยื่นของกินให้เป็นการตอบแทน ถัดมาในเช้าของอีกวัน หญิงสาวตาบอดคนนี้ ที่จริงแล้วเธอมีชื่อว่าฮาจองวา เธอเป็นคนที่ร่าเริงมาก แม้ว่าตาจะบอด เธอก็ยังคงดูสดใสน่ารัก ยังดูมีความสุขดี เธอทำงานเป็น call center และก็ทำให้ได้รู้ว่าการทำงานของเธอนั้น แม้ว่ามันจะดูลำบากในสายตาของคนปกติ เพราะต้องคอยรับแจ้งปัญหา ต้องคอยนัดคิวช่าง แต่สำหรับเธอแล้ว เธอทำมันออกมาได้คล่องแคล่วไร้ที่ติ และผู้จัดการหัวงูก็เดินเข้ามาจับเนื้อต้องตัวเธอ ดูท่าแล้ว จองวาจะต้องทนกับพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ส่วนทางด้านชอนมิน วันนี้เขาก็ได้เดินทางมาที่ค่ายมวยแห่งหนึ่ง และที่แห่งนี้มันก็เป็นที่ที่เขาคุ้นเคย ชอนมินมาที่นี่ก็เพื่อขอโทษกับอะไรสักอย่างที่เขาเคยได้กระทำผิดไป แต่เจ้าของค่ายก็ไม่มีท่าทีที่จะให้อภัยแม้แต่น้อย เลยทำได้เพียงแค่ก้มหัว และยอมรับกับสิ่งที่เคยทำไป แต่ในขณะที่กำลังจะกลับชอนมินก็ถูกนักมวยในค่ายท้าชกด้วย เพราะในอดีตเมื่อนานมาแล้วชอนมินเคยเป็นนักมวยที่เก่งมากๆคนหนึ่งแต่นี่มันก็ผ่านมานานมากแล้ว และเจ้าของค่ายก็เดินเข้ามายื่นนวมให้ แต่ชอนมินกลับปฏิเสธ มันก็เลยทำให้เจ้าของค่ายที่โกรธเป็นทุนอยู่แล้ว เกิดตบหน้าชอนมินไปแรงมาก และก็ไล่ให้รีบออกไปจากค่ายมวยนี้ซะ แต่ชอนมินยังคงนิ่ง ก่อนที่จะก้มหัวอย่างนอบน้อม และก็เดินจากออกมาอย่างโดยดี ค่ำวันนี้ยังเหมือนเดิม ฮาจองวายังคงมานั่งดูละครกับชอนมิน และเธอก็ได้บอกแบบเขินๆว่า ช่วยเปิดประตูป้อมยามให้เธอหน่อย เพราะเธอคงจะเหม็นกับกลิ่นอะไรสักอย่าง ทำให้ชอนมินถึงกับต้องรีบสวมรองเท้ากลับเข้าไป และเธอก็ได้ถามเกี่ยวกับการแต่งตัวของนางเอกในละคร เธอถามทุกอย่าง ทั้งรองเท้า ทั้งทรงผม จนชอนมินเริ่มทำท่าทีรำคาญใส่ เพราะโดยนิสัยแล้ว ชอนมินเป็นคนเงียบๆ พูดน้อย แข็งกระด้าง และก็ขี้เก๊ก แต่ฮาจองวา เธอพูดเก่ง เธอล่าเริง แม้ว่าจะโดนชอนมินบ่น แต่เธอก็ยังไม่หยุดถาม เธอถามถึงต่างหูที่นางเอกใส่ ชอนมินจึงโกหกไปว่า มันก็คล้ายๆกับเธอนั่นแหละ และการโกหกแบบนี้ออกมา มันก็ทำให้เธอดีใจมากๆ หลังจากนั้นชอนมินก็ได้แอบออกมาล้างเท้า เจ้าตัวคงรู้ว่ากลิ่นมันแรงมาก และครั้งนี้ชอนมินก็ได้รู้จักกับชื่อของเธอแล้ว เธอได้แนะนำตัวเอง และขอจับมือกับชอนมิน แต่มันก็ทำให้ชอนมินถึงกับต้องรีบดึงมือออกมา เพราะเธอบ่นออกมาว่าทำไมมือของคุณด้านจัง คุณทำงานอะไรหรอ และวันนี้ชอนมินเขาก็ได้ซื้อรองเท้ามาใหม่แล้ว แล้วก็คอยเช็คกลิ่นในป้อมยามอยู่ตลอด เขาคงตั้งใจรอเธอมาดูละครเหมือนในทุกๆวัน แล้วเธอก็มา เสียงไม้เท้าของเธอนั้นดังมาแต่ไกล แล้วเธอก็เริ่มทักขึ้นมาทันที จมูกเธอไวมาก เธอรู้ว่าชอนมินไปซื้อรองเท้ามาใหม่ แต่ชอนมินก็ฟอร์ม บอกเธอว่าซื้อมาหลายวันแล้ว หลังจากที่นั่งดูละครกันไปได้สักพัก วันนี้ละครมันก็เศร้ามากๆ จองวาเธอก็เลยอินขึ้นมา แล้วก็ถามว่านางเอกร้องไห้หรือเปล่า พอเธอรู้ว่าร้อง เธอก็ร้องไห้ตาม และจู่ๆ เธอก็ถามว่าหน้าตาเป็นยังไง ชอนมินก็ตอบว่าต้องหล่ออยู่แล้ว ก็เขาเป็นถึงดารานี่ สรุปว่าจองวาถามถึงหน้าตาของชอนมินเอง ไม่ใช่ในละคร ทำให้ชอนมินถึงกับสะดุ้ง และตอบไปแบบเขินๆว่า มีคนเคยบอกว่าผมเป็นพวกหน้าตาแมนๆน่ะ และในระหว่างที่จองวากำลังจะกลับบ้าน มันก็มีรถยนต์คันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว และก็บีบแตรใส่เธอแรงมาก ทำให้จองวาตกใจจนล้มลง และเมื่อชอนมินวิ่งเข้ามาช่วยพยุง ก็ได้สังเกตเห็นว่าเธอเจ็บที่ข้อเท้ามาก เลยต้องพาเธอไปโรงพยาบาล และเมื่อพาเธอไปโรงพยาบาลเสร็จชอนมินก็ตามมาส่งเธอถึงที่พักแต่เนื่องจากที่จองวาเธอยังเจ็บข้อเท้าอยู่เธอก็เลยบอกว่าขอหยุดพักแป๊บหนึ่งมันก็เลยทำให้ชอนมินอาสาจะให้เธอขี่หลังแต่เธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าคุณจะให้ขี่จริงๆหรอแน่ใจนะแล้วก็ยื่นของบางอย่างมาขู่ชอนมิน มันเป็นเหมือนตุ๊กตาที่ส่งเสียงร้องได้พร้อมกับบอกว่าฉันเตือนคุณแล้วนะปรากฏว่าทางไปห้องพักของเธอนั้นมันเป็นบันไดที่สูงมากๆมันก็เลยทำให้ชอนมินถึงกับขึ้นแทบไม่ไหวแต่ก็ต้องฟอร์มว่ายังไหวอยู่ พอมาถึงห้องเธอก็รีบไหว้วานให้ชอนมินช่วยไปดูท่อระบายน้ำให้เธอหน่อยสรุปว่ากางเกงในของเธอนั้นดันไปอุดรูระบายน้ำอยู่ และเธอก็ยื่นอะไรบางอย่างให้ชอนมิน มันคือบัตรคอนเสิร์ตเธอกะจะให้ชอนมินเอาไว้ดูกับเพื่อนๆแต่ชอนมินก็ได้บอกกับเธอว่าผมไม่มีเพื่อนไปดูด้วยหรอกพอจองวาได้ยินแบบนี้เธอก็เลยอาสาจะไปเป็นเพื่อนแทนในตอนแรกชอนมินก็ทำเป็นเหมือนเฉยๆแต่ที่จริงแล้วเขาตื่นเต้นและดีใจมากๆถึงขั้นวิ่งลงบันไดจนลืมว่าตัวเองนั้นปวดขาอยู่ส่วนทางด้านจองวาก็แอบนอนเขินและตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน เช้าวันถัดมาจองวาก็ถึงขั้นเข้าร้านทำผมเธอยอมให้ช่างทำตามใจเอาตามที่ช่างชอบและจองวาก็มารอชอนมินที่หน้าบ้านพร้อมกับทรงผมสุดเก๋ตามใจช่างเธอยืนบิดไปบิดมาพร้อมกับเอามือจับผมอยู่ตลอด หลังจากที่ทั้งคู่ได้ดูคอนเสิร์ตด้วยกันเสร็จก็ถึงเวลาหาร้านอาหารอร่อยๆทานแต่จองวาเธอเป็นคนพูดเก่งเธอชวนคุยไม่หยุดและถามถึงเรื่องราวในอดีตว่าเมื่อก่อนชอนมินทำอะไรมาทำไมถึงมาเป็นเด็กส่งน้ำแล้วมันก็ทำให้ชอนมินเกิดอารมณ์เสียขึ้นมาทันทีและพูดใส่เธอไปว่าคุณอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นดีกว่าคำพูดสั้นๆประโยคนี้ของชอนมินมันก็ทำให้เธอเสียใจและอึ้งไปเลยและเมื่อเธอถามชอนมินว่ารู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ฉันคิดอะไรอยู่ตอนนั้นมันกลับทำให้ชอนมินพูดสวนไปว่าผมไม่รู้และก็ไม่อยากรู้ด้วยแต่ที่ผมรู้นะผมรู้ว่าเมื่อเช้าคุณกินอะไรมาและนี่มันก็ยิ่งทำให้จองวาเสียใจมากไปกว่าเดิมเพราะเธอมองไม่เห็นเวลาจะกินจะดื่มอะไรก็ลำบากและการที่โดนพูดแบบนี้ใส่มันก็ทำให้เธอนั้นร่าเริงไม่ออกแล้วและถึงกับต้องขอตัวกลับทันที แต่ชอนมินก็เดินตามมาส่งที่ห้อง และก็เริ่มรู้สึกผิดที่พูดแบบนั้นออกมาและได้สารภาพว่าเขานั้นอายุ30แล้วและตอนหนุ่มๆแกเคยเป็นนักมวยและเป็นคนที่ไม่ดีเอามากๆแต่ตอนนี้เขากำลังปรับตัวและที่พูดแบบนั้นออกมาไม่ใช่เพราะว่าเขาทำเย็นชาใส่แต่เขาแค่อายที่จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมา แล้ววันถัดมาจองวาก็โดนผู้จัดการตามให้ไปพบที่ห้องพอผู้จัดการหัวงูคนนี้กะจะเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เธอพอไปรู้มาว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นวันเกิดของจองวาและก็เริ่มโอบไหล่เริ่มแตะเนื้อต้องตัวทำให้จองวาถึงกับต้องลุกขึ้นทันทีดูเหมือนว่าจองวาพยายามจะฝืนพยายามจะทนให้ได้เพราะบริษัทที่รับคนตาบอดเข้าทำงานมันแทบจะไม่มีให้เลือกเลย และวันนี้เจ้าของค่ายมวย คนที่เคยตบและไล่ชอนมินในวันนั้น ก็ได้มานัดเจอ มาพูดคุยด้วยกัน ชวนให้กลับไปชกมวย เพราะอันที่จริงแล้ว ชอนมินเป็นนักมวยที่เก่งมากๆ และการกลับขึ้นสังเวียนในครั้งนี้ มันจะเป็นรูปแบบมวยผสมศิลปะการต่อสู้ หรือว่า UFC แต่ชอนมินก็เอาแต่นั่งเงียบ และสักพักก็ยอมสารภาพออกมาว่า ที่เขาหายตัวไป ก็เพราะถูกจับติดคุกไปถึง 4 ปี เพราะหลังจากที่เลิกชกมวยไป ก็หันไปทำงานเป็นคนทวงหนี้ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าชอนมินนั้นเป็นเด็กกำพร้า และอาศัยอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าจนโต ตัดมาที่จองวา เย็นวันนี้ในระหว่างที่กำลังจะเข้าบ้าน หัวหน้าก็มาดักรอที่หน้าบ้านของเธอ และก็พยายามจะเข้าไปข้างในบ้านกับเธอ พยายามจะสารภาพว่าชอบ พยายามจะลวนลาม แต่จองวาเธอก็ขัดขืนสุดชีวิต มันก็เลยทำให้เธอนั้นโดนทำร้าย ทั้งโดนชก ทั้งโดนตบ และเธอก็ได้พยายามไปกดตุ๊กตาที่เคยขู่ชอนมินเอาไว้ และมันก็เป็นเสียงที่เอาไว้ขอความช่วยเหลือ และทันใดนั้น ชอนมินก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน เขาทำร้ายหัวหน้าเธออย่างหนัก แล้วก็เกือบจะพลั้งมือฆ่า หลังจากที่ชอนมินไล่หัวหน้าของเธอออกไป จองวาก็ได้ต่อว่าชอนมิน เพราะสิ่งที่ชอนมินทำลงไปนั้น เธอคิดว่ามันร้ายแรงเกินไป ถึงแม้ว่าเธอจะโดนกระทำแบบนี้ แต่เธอก็กลัวจะโดนไล่ออก กลัวจะไม่มีงานทำ ทำให้ชอนมินพูดขึ้นมาทันทีว่า ผมจะดูแลคุณเอง แต่ว่าจองวาในตอนนี้ เหมือนจะยังไม่อยากให้ชอนมินมาดูแล มันอาจจะเป็นเพราะคำพูดก่อนหน้านั้น มันได้ทำร้ายความรู้สึกของเธอ และเธออาจยังคงเสียใจอยู่ ก่อนที่ชอนมินจะเดินออกไปจากบ้าน เขาก็ได้วางของขวัญไว้ให้เธอบนโต๊ะ อันที่จริงแล้ว วันนี้ชอนมินกะจะมาง้อเธอ ที่ได้พูดจาไม่ดีใส่เธอในวันนั้น และหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างสงบ ก็ทำให้เราได้รู้ว่า ดวงตาของจองวาไม่ได้บอดสนิท และมันก็กำลังจะแย่ลงเรื่อยๆ หลังจากนั้นในทุกๆวัน ชอนมินยังคงแอบเดินตามเธอ คอยดูแลเธออยู่ห่างๆ โดยไม่ให้เธอรู้ตัว และวันนี้ในระหว่างที่ชอนมินกำลังจะกลับบ้าน เขาก็ได้เจอกับจองวาแล้ว เธอมารออยู่ที่ป้อมยาม เธอได้บอกกับชอนมินว่า เธอได้ลาออกจากที่ทำงานแล้ว เพราะเธออึดอัดเกินไปที่จะอยู่ และก็ทวงสัญญาชอนมินทันที ไหนว่าคุณจะดูแลฉันไง และเธอก็เริ่มขอร้องให้พาเธอไปเที่ยว ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้ว ชอนมินรับปากในทันทีว่า ได้ ผมจะพาคุณไป หลังจากนั้น ชอนมินก็ได้เซอร์ไพรส์จองวาโดยการซื้อสุนัขมาให้เธอเลี้ยง เพราะว่าถ้ามันโตขึ้น มันจะเป็นสุนัขนำทางให้กับเธอ แล้วก็ดูเหมือนว่าเธอจะชอบมันมากๆ ชอนมินได้ตั้งชื่อให้กับลูกสุนัขตัวนี้ว่า เจ้าอีซี่ มันจะได้เลี้ยงง่ายๆเหมือนกับชื่อของมัน หลังจากนั้นก็พาเธอไปเที่ยว ที่นี่มันเป็นเพียงทุ่งหญ้าและลำธาร และฝั่งตรงข้ามของลำธารนี้ มันเป็นบ้านเด็กกำพร้าที่ชอนมินเคยอาศัยอยู่ และตอนนี้มันก็โดนน้ำท่วมไปหมดแล้ว และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ มันก็ได้เกิดขึ้นที่นี่ ที่ที่แสนโรแมนติกและอบอุ่น จองไว้ให้ชอนมินหยิบก้อนหินขึ้นมาก้อนหนึ่ง และเธอก็จะเก็บมันเอาไว้ ทั้งคู่แลกก้อนหินกันมันจะเอาไว้ใช้แทนความรู้สึกเมื่อถือมันเอาไว้ทั้งคู่จะได้หายคิดถึงกัน และเนื่องจากที่ชอนมินจะต้องดูแลจองวาเขาจึงรับข้อตกลงที่จะกลับไปชกมวยชอนมินเริ่มกลับมาฝึกอย่างหนักและก็ต้องทำงานไปด้วยที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อเธอเริ่มจัดห้องใหม่ให้มันอันตรายน้อยลง และระหว่างที่นั่งอยู่ด้วยกันจองวาก็ขอลูบไปที่ใบหน้าของชอนมินเพื่อที่เธอจะได้รู้ว่าหน้าตาของชอนมินเป็นยังไงก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะเริ่มรับรู้ถึงบรรยากาศที่แสนอบอุ่น มันโรแมนติกมากแค่ไหน และทั้งคู่ก็ได้จูบกันและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข วันเวลาล่วงเลยผ่านไปชอนมินก็ได้กลับไปชกมวยเต็มตัวและในทุกๆวันมันก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของทั้งสองคนจากคนด้านชาหน้าตาอมทุกข์ก็เปลี่ยนเป็นคนอารมณ์ดีและมีรอยยิ้มในทุกๆวันส่วนจองวาเธอก็เช่นกันเธอไม่ถูกใครเอาเปรียบไม่ถูกลวนลามคอยเลี้ยงดูสุนัขตัวน้อยและก็รอชอนมินกลับมาบ้านทุกๆวันอย่างมีความสุขและวันนี้ชอนมินก็ได้เสนอให้เธอทำเวิร์กช็อปงานฝีมือปั้นชามแจกัน และตัวเขาเองก็จะออกไปวางขายให้ วันนี้ชอนมินไปชกมวยเหมือนเช่นเคยแต่ยิ่งชกชนะไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งยากขึ้นเริ่มได้รับบาดเจ็บมากขึ้นแต่เขาก็ได้ขอร้องให้พี่เลี้ยงเอาไหมที่เย็บออกเพราะไม่อยากให้จองวาต้องเป็นห่วงเพราะพอเวลากลับบ้านจองวาก็จะคอยลูบคลำไปที่ใบหน้าและดูว่ามันบวมมากหรือเปล่า และในวันนี้จองวาก็ได้พาชอนมินมาไหว้ศพพ่อแม่เธอได้บอกกับพ่อแม่ที่จากไปว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนดีตั้งแต่แรกที่พบกันและเธอก็ได้เล่าเหตุการณ์อุบัติเหตุคืนนั้นให้ชอนมินฟัง ว่าคืนนั้นเป็นคืนที่ฝนตกเธอกำลังขับรถเพื่อจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวอันที่จริงแล้วเธอไปวันอื่นก็ได้แต่เธอตั้งใจจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวก่อนที่เธอจะเรียนจบและคืนนั้นเธอเห็นคนถูกไฟไหม้และก็กำลังตกลงมาจากตึกทำให้รถยนต์อีกคันที่เหม่อมองอยู่เหมือนกันหักหลบและชนเข้ากับรถเธออย่างจังซึ่งมันก็ทำให้พ่อและแม่ของเธอเสียชีวิตทันทีส่วนเธอเองเนื่องจากการกระทบกระเทือนที่กระจกตาอย่างรุนแรงมันก็เลยทำให้ตาเธอบอดและนี่มันก็ทำให้ชอนมินรู้ในทันทีว่าสิ่งที่เธอเจอมานั้นมันมีสาเหตุมาจากเขาเพราะวันนั้นชอนมินได้ไปทวงหนี้กับชายคนหนึ่งและด้วยความโหดร้ายที่เขากระทำใส่ชายคนนั้นมันก็เลยทำให้ชายคนนั้นเกิดคิดสั้นเพราะเขานั้นไม่เหลืออะไรอีกแล้วแม้ว่าชอนมินพยายามที่จะช่วยแล้วแต่มันก็ไม่ทันและนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุและตำรวจก็ได้เข้ามาจับชอนมินพอได้รับแจ้งจากคนข้างห้องว่ามีเสียงดังเหมือนกำลังมีคนโดนทำร้ายและมันก็ทำให้ชอนมินถึงกับรู้สึกผิดเป็นอย่างมากแม้ว่าเขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เวรกรรมที่เขาได้ก่อเอาไว้มันก็ได้ย้อนกลับมาหา และในขณะเดียวกันอาการของจองวาก็เริ่มแย่ลง หมอได้แจ้งว่าตอนนี้ยังไม่มีกระจกตาจากผู้บริจาคและถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้เธอจะตาบอดไปตลอดและจะไม่สามารถรักษาได้ ทำให้วันนี้ชอนมินก็ได้เดินทางไปหาคนคนหนึ่งที่เคยรู้จักเพื่อไปยืมเงิน30ล้านวอนแต่ชายคนนี้กลับพูดจาดูถูกใส่ชอนมินเพราะก่อนหน้านั้นชอนมินตอนหนุ่มๆเขาไม่เคยทำดีกับใครสักเท่าไหร่และก่อนที่ชอนมินจะลุกเดินออกไปชายคนนี้ก็ได้พูดออกมาว่ามันก็พอมีทางอยู่บ้าง และตัดมาในวันนี้ชอนมินได้พาจองวาไปเที่ยวสวนสนุกทั้งคู่ดูมีความสุขกันมากๆและชอนมินก็เริ่มพูดว่าหมอได้บอกเขาหมดแล้วเรื่องที่เราสามารถสั่งซื้อกระจกตาจากอเมริกาได้แต่คุณไม่เคยบอกผมเลยและที่ชองวาไม่บอกก็เพราะว่ามันมีราคาที่สูงมากและเธอก็คงไม่มีปัญญาที่จะซื้อมันหรอกและอีกอย่างเธอนั้นก็มีความสุขดีอยู่แล้วและเธอก็พูดติดตลกว่าเพราะเธอมีคุณลุงดูแลเธออย่างดีเธอยิ้มให้ชอนมิน และก็พูดโทษตัวเองว่าเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อแม่เธอตายเพราะวันนั้นเธอดื้อที่จะพาพวกเขาออกไปเที่ยวให้ได้และชอนมินก็ได้พูดบางอย่างออกมาซึ่งมันก็ทำให้เธอปฏิเสธออกมาไม่ได้ จองวา คุณไม่อยากเห็นหน้าผมหรอไม่อยากเห็นหน้าลูกๆของพวกเราหรอ ตัดมาที่ชอนมินวันนี้เขาได้มารับเงินจากกลุ่มคนพวกหนึ่งซึ่งมันจ้างเขาให้ไปชกมวยเถื่อนผิดกฎหมายโดยมันให้ค่าจ้างล่วงหน้าตามที่ชอนมินขอและก็ถามว่านายมีครอบครัวหรือเปล่าเพราะถ้ามีมันอาจจะมีปัญหาตามมาก็ได้ทำให้ชอนมินต้องลบตัวตนเดิมออกเผาเอกสารทุกอย่างและปลอมตัวเพื่อเดินทางไปประเทศไทยเขานั้นตัดสินใจดีแล้วเพื่อจะเอาเงินก้อนนี้ไปรักษาดวงตาให้กับคนที่เขารักและก็บวกกับความรู้สึกผิดที่เคยทำไว้ในอดีตและก่อนที่จะเดินทางไปลูกพี่ในค่ายมวยก็ได้พยายามห้ามเพราะการชกมวยของเขากำลังจะไปได้ดีและที่ทำแบบนี้มันก็เสี่ยงและอันตรายมากๆและชอนมินก็ได้สั่งเสียว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปช่วยฝากเอาเงินก้อนนี้ให้เธอด้วย และก่อนที่จะเดินทางไปชอนมินก็ได้มาเยี่ยมจองหวาเพราะเธอกำลังรอที่จะผ่าตัดเธอบอกว่าถ้าเธอมองเห็นแล้วเธอจะนอนมองชอนมินวันละ23ชั่วโมงเลยและด้วยความสดใสของเธอ มันก็ทำให้ชอนมินกลับมายิ้มได้อีกครั้งในขณะที่กำลังเดินไปส่งเธอที่ห้องผ่าตัดมันก็เป็นช่วงเวลาที่เธอมีความสุขมากๆแต่สำหรับชอนมินนั้นมันไม่ใช่เลยจองวาเธอหันกลับมาชู2นิ้วด้วยท่าทางที่สดใสแต่เธอกลับไม่รู้เลยว่าคนที่เธอรักนั้นกำลังเจ็บปวดใจอยู่แค่ไหน หลังจากนั้นชอนมินก็ได้มารับเอกสารตัวตนปลอมที่มีชื่อว่าคิมฮักซอนและก็เดินทางไปประเทศไทยเมื่อมาถึงสถานที่นี้มันก็ดูลึกลับและคนที่ชอนมินไปยืมเงินมาในวันนั้นก็เดินมาบอกว่าอย่าพยายามที่จะสู้แค่เอาตัวรอดให้ได้ก็พอเพราะที่นี่มันไม่มีกฎชกกันจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งหรือจนกว่าจะสู้ต่อไปไม่ไหวและด้านในนั้นมันก็เป็นกรงเหล็กมีคนดูเพียงไม่กี่คนแต่ก็ล้วนแต่เป็นคนที่มีฐานะและเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นคู่ชกก็เป็นคนที่แข็งแรงกว่ามากแต่ชอนมินก็พยายามสู้เพื่อให้มีชีวิตรอดกลับไปหาจองวาให้ได้และข้างใน มันก็มีกล้องคอยจับภาพเพื่อถ่ายทอดสดให้คนดูข้างนอกและชอนมินก็ดูเหมือนจะสู้ไม่ได้เลย และก่อนที่ชอนมินจะโดนปิดบัญชีคู่ชกก็ได้หันไปมองที่ชายคนหนึ่งเพื่อรอดูคำสั่งแต่มันกลับกลายเป็นว่าชอนมินก็ได้อาศัยจังหวะนี้ต่อสู้และขัดขืนหลบออกมาได้ และเมื่อดิ้นหลุดออกมาได้ก็อาศัยจังหวะนี้เฮือกสุดท้ายปิดบัญชีคู่ชกทำให้คนที่ลงเงินฝั่งตรงข้ามกับชอนมินถึงกับหัวเสียเพราะชอนมินถูกจ้างมาเป็นรองคู่ต่อสู้มากดูยังไงก็ต้องแพ้แต่กลับมาพลิกชนะทำให้มีปัญหาขึ้นมาทันทีและคนที่พาชอนมินมาชกในวันนี้จะต้องรับผิดชอบกับเงินที่สูญเสียไป ตัดมาที่จองวา ตอนนี้เธอผ่าตัดเสร็จแล้วและเธอก็มองเห็นแล้วเธอนั้นดีใจมากถึงกับร้องไห้ออกมา ส่วนทางด้านชอนมินระหว่างที่เดินทางกลับเนื่องจากเขาชนะทำให้เขาต้องเอาของที่ระลึกกลับมาด้วยและข้างในนั้นมันก็เป็นเพชรถ้าเอามันกลับไปให้คนที่จ้างคนที่จ้างก็จะให้เงินเพิ่มอีก20ล้านวอนในขณะที่กำลังเดินทางกลับชอนมินก็ได้โทรไปสอบถามทางโรงพยาบาลเกี่ยวกับการรักษาดวงตาของจองวาพอได้ทราบผล เขาก็ดีใจมากอยากจะกลับไปหาเธอให้เร็วที่สุดและเมื่อชอนมินโทรกลับไปหาคนที่จ้างเขาก็รีบเตือนออกมาทันทีว่าระหว่างเดินทางกลับระวังตัวดีๆนะแต่ยังไม่ทันไรก็มีรถขับพุ่งเข้ามาชนเขาอย่างรุนแรงและชายฉกรรจ์ก็เดินลงมาจากรถหนึ่งในนั้นไม่ได้ควักมีดออกมาและก็แทงไปที่กลางหลังของชอนมินและมันก็เอาเพชรในกระเป๋าออกไปแต่มันไม่ได้พอแค่นี้มันได้แทงเข้าไปที่กลางหลังชอนมินอีกครั้งเหมือนกับว่ามันไม่ได้มาเพียงแค่ฉกเพชรไปเฉยๆและก่อนที่มันจะได้ลงมือเป็นครั้งที่3มันก็ได้หยุดเพราะมีรถยนต์กำลังจะขับเข้ามาแถวนี้พอดีและพวกมันก็ทิ้งชอนมินไว้และก็ขับรถหลบหนีออกไป หลายวันผ่านมาจองวาได้มาพบแพทย์เพื่อมาเช็คดวงตาและเธอก็เริ่มถามถึงชอนมินเพราะตั้งแต่เข้าผ่าตัดชอนมินก็ยังไม่ติดต่อมาเลยเธอเป็นห่วงมากพอเดินทางไปแจ้งความคนหายมันก็ยิ่งทำให้เธอเสียใจหนักเข้าไปใหญ่เพราะเนื่องจากเธอไม่ทราบอะไรเลยเกี่ยวกับชอนมินหน้าตาก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงตำรวจก็ทำได้เพียงแค่รับเรื่องเอาไว้และก็ไล่เธอกลับไปรอที่บ้านเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของหนุ่มสาวที่กำลังทะเลาะกัน และตอนนี้มันก็กำลังจะแย่ไปซะทุกอย่างจองวาต้องย้ายออกจากบ้านเร็วๆนี้เพราะเจ้าของที่จะทุบตึกแล้วแต่เธอนั้นก็ไม่อยากจะย้ายออกเพราะยังอยากจะรอชอนมินอยู่ที่นี่แต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องย้ายขณะที่เธอกำลังขนของเธอก็ได้นำสัตว์เลี้ยงของชอนมินออกมาด้วยนั่นก็คือเต่าที่เขาเลี้ยงเอาไว้ในโหลแก้วและทันใดนั้นเองก็มีพัสดุส่งมาให้ชอนมิน ทำให้จองวารีบเดินทางไปยังสถานที่ของผู้ส่งทันทีทำให้เธอได้พบกับซิสเตอร์คนที่เลี้ยงดูชอนมินมาตั้งแต่เล็กและซิสเตอร์ก็ได้พาไปหาชายคนหนึ่งที่ชอนมินชอบมานั่งคุยด้วยเป็นประจำและชายคนนี้ก็คือคนที่ชอนมินเคยไปทำร้ายเพื่อทวงหนี้เขาเล่าให้ฟังว่าชอนมินเคยพูดถึงเธออยู่บ่อยๆว่าเธอนั้นน่ารักมากแต่ก็แปลกใจวันที่จองวาประสบอุบัติเหตุมันดันเป็นวันเดียวกับเขาที่เกิดอุบัติเหตุตกตึกมาเหมือนกัน และในระหว่างที่ชายคนนี้กำลังเล่ารายละเอียดทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังจองวาก็แทบจะทำอะไรไม่ถูกเธอรู้ความจริงหมดแล้วและเธอก็รีบออกมาจากที่นั่นทันทีและก็มายังสถานที่ที่ชอนมินเคยพาเธอมาก่อนหน้านั้นจองวาเธอไม่รู้ว่าจะต้องไปหาที่ไหนแต่ที่นี่ในตอนนี้มันกลับมีแต่ความว่างเปล่า หลังจากกลับมาบ้านจองวาก็ได้มาปั้นรูปปั้นให้มันคล้ายกับใบหน้าของชอนมินให้มากที่สุดเพราะความรู้สึกในตอนนี้มันคิดถึงเหลือเกิน2 ปีต่อมาจองวาได้เปิดร้านขายงานปั้นฝีมือ ซึ่งมันก็ไปได้ด้วยดีแม้ว่าเวลาจะผ่านมาถึง2 ปีแล้วเธอก็ยังคงรอชอนมินอยู่แม้ว่าจะมีคนพยายามที่จะเข้ามาหาเธอแต่เธอก็ปฏิเสธพร้อมทั้งบอกว่าเธอนั้นแต่งงานแล้วและเธอก็ยังทำงานเป็นอาสาให้กับโรงพยาบาลเพราะเธอเคยฝึกนวดให้กับชอนมินมาก่อนหน้านั้นและวันนี้เมื่อเธอเดินทางมานวดให้กับคุณลุงคนหนึ่งที่โรงพยาบาลแต่ทันใดนั้นเองเตียงถัดไปจากคุณลุงที่เธอนวดมันเป็นเตียงของชอนมินโชคชะตามิได้กลั่นแกล้งแต่โชคชะตาได้ช่วยพาทั้งคู่ให้มาพบกันอีกเธอพยายามจะคุยด้วยแต่ชอนมินก็เอาแต่เงียบคุณลุงก็เลยบอกกับจองวาว่าเขาไม่พูดอะไรกับใครเลยตั้งแต่มาที่นี่และเมื่อจองวาเริ่มนวดคลายเส้นให้กับชอนมิน ชอนมินก็เอาแต่มองไปที่เธอ เธอสั่งให้ชอนมินนอนคว่ำเพราะเธอจะนวดหลังให้ และนี่มันก็ทำให้ชอนมินคิดถึงเธอมากพยายามอดทนแต่สุดท้ายมันก็กลั้นไม่ไหวนอนร้องไห้พร้อมกับกำมือเอาไว้นั่นและจองวาที่กำลังนวดหลังก็เกิดเอะใจและหันไปมองที่ป้ายชื่อชื่อของเขาคือคิมฮักซอน และเมื่อจองวาเดินจากออกไปมือที่กำเอาไว้นั่นก็เริ่มคลายออกเผยให้เห็นก้อนหินธรรมดาธรรมดาก้อนหนึ่งที่ทั้งคู่นั้นเคยมอบให้แก่กันและกันและความอดทนอดกลั้นก็ได้สิ้นสุดลงชอนมินนอนร้องไห้ออกมาไม่หยุดแม้ว่าจะดูเหมือนไม่มีแรงจะร้องออกมาก็ตาม หลายวันผ่านมาชอนมินได้แอบตามมาที่ร้านของจองวาแม้ว่าสภาพของเขาในตอนนี้จะต้องใช้ไม้ค้ำเพราะขาได้พิการไปข้างหนึ่งแล้วมันอาจจะเป็นเพราะที่เขานั้นโดนทำร้ายไปเมื่อ2 ปีก่อนมันทำให้เขาไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้เหมือนเดิมและชอนมินก็เข้าไปซื้อของที่ร้านของเธอ แต่ตอนนี้จองวาเธอไม่อยู่ร้านและก็มีผู้ชายที่แวะเวียนมาหาคอยเฝ้าร้านให้เธอ และชอนมินก็อาศัยจังหวะที่ผู้ชายคนนี้เผลอแอบหยิบเจ้าเต่าของเขาออกไป และโชคชะตาก็นำพาทั้งคู่ให้มาเจอหน้ากันอีกเจ้าอีซี่ตอนนี้มันโตเป็นหนุ่มแล้วมันจำเขาได้มันเข้ามาหาชอนมินด้วยความดีใจทำให้จองวาต้องรีบวิ่งเข้าไปห้ามเธอจำได้แค่ว่าชายคนนี้คือคนที่เธอนวดให้เมื่ออาทิตย์ก่อนแต่ชอนมินก็เอาแต่เงียบอีกแล้วไม่พูดอะไรออกมาสักคำและก็รีบเดินจากออกมาทันที ภายใต้หน้าตาที่ดูเหมือนจะเข้มแข็งแต่อันที่จริงแล้วชอนมินในตอนนี้อ่อนแอมากๆเขาจะต้องอดทนให้ได้แม้ว่ามันจะเสียใจมากแค่ไหนก็ตาม ในขณะที่จองวาเดินกลับมาที่ร้านเธอก็สังเกตเห็นว่ากระปุกโหลเจ้าเต่ามันหายไปในขณะที่เธอกำลังสงสัยเจ้าอีซี่ก็เห่าไม่หยุดมันเริ่มทำให้เธอเอะใจขึ้นมา หรือว่าชายคนนั้นคือคนที่เธอตามหามาตลอดจู่ๆน้ำตาเธอก็ไหลเธอถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าคนที่ขากระเพกมาที่ร้านใช่หรือเปล่าหลังจากที่ชายคนนั้นตอบว่าใช่จองวาก็ได้วิ่งออกมาทันทีเธอวิ่งไปร้องไห้ไปแต่ชอนมินเขาได้เดินจากออกมาไกลแล้วเธอวิ่งและก็ร้องไห้เธอเหนื่อยและก็ปวดใจมากเกินไปเธอวิ่งตามไม่ไหวแล้วได้แต่นั่งทุบอกตัวเองอยู่ตรงนั้นเธอคงโมโหตัวเองมากที่คนรักยืนอยู่ตรงหน้าเราแท้ๆแต่เธอกลับจำไม่ได้ ทำให้จองวาเธอก็รีบขับรถไปที่โรงพยาบาลทันทีแต่เมื่อโทรไปถามพยาบาลกลับบอกเธอว่าชายคนนั้นได้ออกไปจากโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์แล้ว ส่วนทางด้านชอนมินเขาก็มาที่ลำธารที่ที่เขาเคยมีความสุขกับจองวาเขานำเจ้าเต่ามาปล่อยในตอนนี้คงคิดถึงจองวามากแต่ที่เขาทำแบบนี้มันก็เพื่อตัวของเธอเองที่เธอต้องตาบอดและพ่อแม่ของเธอนั้นต้องเสียไปก็เพราะตัวเขาเองเขาคงไม่อยากให้เธอต้องลำบากและก็ต้องคอยดูแลคนที่พิการอย่างเขาแต่ทันใดนั้นเอง จู่ๆก็มีคนเรียกเขาจองวาเธอชอบเล่นกับชอนมินโดยเรียกชอนมินว่าลุงตอนนี้เธอโมโหมากและต่อว่าชอนมิน ว่าไหนบอกว่าถ้าดวงตาของฉันกลับมาเป็นปกติจะให้ฉันเห็นหน้าคุณไงนี่คุณปล่อยให้ฉันเห็นแต่หน้าตัวเองชอนมินค่อยๆหันหน้ามามองจองวาและมันก็ทำให้เธอนั้นร้องไห้ในทันทีจองวาเดินเข้ามาและพูดว่าขอโทษและก็ขอร้องให้ชอนมินเงยหน้าขึ้นมาทั้งคู่นั้นรักกันมากมันมากเกินไปที่จะโกรธและจะไม่ให้อภัยกันทั้งคู่ได้กอดกันและน้ำตาของผู้ชายคนนี้ที่พยายามกั้นมาตลอดมันก็ไหลออกมาจองวาพูดเพียงสั้นๆว่าฉันคิดถึงคุณเหลือเกินส่วนชอนมินประโยคแรกที่จะพูดกับเธอในรอบ2 ปีนั่นก็คือจองวาผมรักคุณ
정아야, 사랑한다.
และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง พร้อมกับเพลงประกอบหนังในตอนจบและมันก็ให้ความรู้สึกดีมากเลยนะครับนั่งฟังต่อเพลินๆได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจหรือคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันได้นะครับการที่ทนเห็นคนอื่นต้องทนทุกข์หรือลำบากไม่ได้นั่นก็คือการแสดงออกถึงความรักอย่างหนึ่งเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ